สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาใส่ปุ๋ยหอมแบ่งนะครับ ซึ่งผมเองได้ปลูกหอมแบ่งเนี่ยเป็น ในแปลงแบบว่าขนาดใหญ่ในครั้งแรกนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ปลูก ครอบคลุม ไปทั้งหมดนะครับในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ผมปลูกแค่แปลงเล็กๆแปลงเดียว แปลงเดียวกับอีก ครึ่งนิดหน่อยนะครับ ขึ้นแปลงที่สองได้ไม่ถึงครึ่งนะครับ ก็วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับ ก็ได้ไปศึกษามานะครับเนื่องจากเป็นมือใหม่จริงๆก็ไปศึกษามาว่าการใส่ปุ๋ยหอมแบ่งครั้งแรกนะใส่ ใส่เวลาไหนนะครับ ก็เขาก็จะไม่ได้บอกวันนะครับว่าเราหลังจากปลูกไปห้าวันสิบวันเขาไม่ได้บอกนี้นะครับเขาก็จะบอกแค่ประมาณว่าเออ ให้วัดจาก ความยาวของหอมนะครับถ้าขึ้นมาประมาณ ประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมไปดูมานะครับเขาเรียกครึ่งนิ้วหรือนิ้วหนึ่งไม่รู้นะครับ แต่ว่าสำหรับหอมของผมเนี่ยประมาณอายุแค่ประมาณ สิบวันเท่านั้นเองนะครับแล้วมาทุกท่านมาดูนะ นี่มันก็ยาวแบบ ยาวมากแล้วนะครับนะ เนื่องจากผมลองพื้นด้วยปุ๋ย หมักนะครับที่ทำไว้วันนี้นะครับปุ๋ยที่ผมจะใช้นะครับนะผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็ไม่มีข้อมูลเลยครับ หลายท่านนี่ก็จะใช้ปุ๋ยเคมีกันนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ก็จะใช้ปุ๋ยเคมีกันนะครับในการทำผักทำอะไรมันหาซื้อง่ายนะครับแล้วก็ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมจะมาใช้ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักที่ผมทำก็คือสูตร วิศวกรรมแม่โจ้นะครับ ซึ่ง ผมได้ทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองในสวนแล้วก็เคยทดลองปลูกหอมแบ่งมาแล้วนะครับ แต่ว่าปลูกในพื้นที่เล็กๆนะครับแล้วก็ใช้ ปุ๋ยหมักเนี่ย ปุ๋ยหมักที่เราตากแดดแล้วมันสงบจากเชื้อจุลินทรีย์หมดแล้วเนี่ยนะครับก็คือเป็นปุ๋ยหมักที่เย็นแล้วนะครับ เรานำ ปุ๋ยหมักล้วนๆเลยนะครับไปปลูกหอมแบ่งก็ปรากฏว่าสวยงามมากนะครับไม่ไม่ได้ผสมดินเลยนะครับ เนื่องจากตอนนั้นก็อยากทดลองนะแต่ ตอนนี้นะครับ ถ้ามาปลูกแบบนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าต้องใช้ปุ๋ยหมักจำนวนมากนะครับ ทีนี้ นะครับ นี่เป็นการปลูกครั้งแรกนะครับในพื้นที่ ขนาดใหญ่ นะครับ ก็คือจะมาใส่ปุ๋ยหมักนะครับวันนี้ ซึ่ง การใส่ปุ๋ยหอมแบ่งนะครับหอมแบ่งนี่ ก็มีอายุนะครับในช่วงหน้าฝนนี่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับก็จะเก็บผลผลิตนะครับ บางท่านก็บอกว่าใส่สามรอบนะครับบางท่านก็บอกว่าใส่สี่รอบ นะครับ บางท่านก็ก็จะบอกว่าปุ๋ยสูตรเดียวจนจบเลย นะครับอาจจะเป็นสูตร ผมก็จำไม่ได้ครับเคมีนะแต่ว่าน่าจะเป็นสูตรเสมอนะครับ บางท่านก็จะมีสองสูตรสามสูตรนะครับ นะครับแต่สำหรับผมนะครับก็จะใช้สูตรเดียวนะครับก็คือปุ๋ยหมัก วิศวกรรมเมโจนี่เลยนะครับก็คือ จะใช้สามระยะนะครับสามระยะ นะครับก็คือ ผมจะเอาตาม หอมแบ่งอุดรนะครับ ผมหอมแบ่งอุดรที่ว่าผมดูใน TikTok นะครับเขาจะใส่สามรอบนะครับ รอบแรก เราสมมุติเราใส่วันนี้ครับอีกแปดวันรอบที่สองนะครับนะ ทีนี้รอบที่สามก็ประมาณแปดถึงสิบวันนะครับก็คือรอบสุดท้ายเลยนะก่อนที่ จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมก็แต่ว่าผมเนี่ยจะใช้ปุ๋ยหมักนะครับ เรามาดูกันครับทุกคนว่าปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะมี อ่ามันจะสวยงามมากเหมือนปุ๋ยเคมีหรือไม่นะครับ ซึ่งก็ ให้ทุกท่านได้มารับชมคลิปนี้ครับสำหรับใครทำปุ๋ยหมักนะครับก็ยังหาข้อมูลใน YouTube ไม่เจอก็ มาดูคลิปของผมได้นะครับ แล้วก็มาดูผลลัพธ์ด้วยครับว่ามันจะงามขนาดไหนครับแล้วเราไปใส่ปุ๋ยหมักกันเลยนะครับ
ครับหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ รดน้ำนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าก็ลองทำดูนะครับว่า ก็บางคนเขาบอกว่า ถ้าจะใส่ปุ๋ยงดให้น้ำเช้านะครับแล้วก็ไปให้ตอนเย็นนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยใส่ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็รดน้ำเลย เพราะว่าเมื่อวานทั้งวันนะคือไม่ได้รดน้ำผักเลยนะครับ ก็คือ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็รดเลยนะครับตอนนี้เป็นช่วงสายๆนะครับ ช่วงเช้านะครับ นะครับ ก็ลดเลยนะครับ ก็มาดูกันอีกทีครับว่าใส่ปุ๋ยรอบที่สองครับอีกแปดวันนะครับ นะหอมแบ่งเนี่ยที่ผมปลูกด้วย เอาใส่ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมเมโจนะครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับ จะได้ผลผลิตดี หรือไม่นะครับเรามาติดตาม ดูกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการใส่ปุ๋ยหมัก เป็นการใส่ปุ๋ยหอมแบ่ง รอบแรกนะครับด้วยปุ๋ยหมักนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องอยู่กับธรรมชาติ ด้วยนะครับนะอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละครับ นี่